เลยพ่อจะได้ตื่นเปิดเลย เออ ให้แสบตาไปเลย เออ เอาความหัวอีก เอาหัวอีก
พ่อ
พ่อตื่นได้แล้ว8 โมงแล้วกว่าปลุกพ่อดิ
ตื่นตั้งแต่6 โมง
แตงไทยปลุกพ่อดิ เออ เด็กๆถึงแต่6 โมงเด็กๆกินกล้วยกันไปคนละ2-3 ชิ้นแล้วเนี่ยเนอะ หิวแล้วเนี่ยพ่อตื่นได้แล้ว แตงไทยปลุกพ่อดิ
แต่งไทยขโมยโทรศัพท์พ่อ
แตงไทยขโมยโทรศัพท์พ่อแล้วนะ
แตงไทยเป็นคนที่ชอบโทรศัพท์ที่สุด
เด็กๆจัดการปลุกให้พ่อตื่นเดี๋ยวนี้
ไป
เร็วแม่ไปซื้อของกินแล้ว
โอ้โห
<laughs> แตงไทยปลุกพ่อ ปลุกพ่อ เออ ตื่นไปต่อปลุกพ่อสิ เออ ไม่ตื่นใช่ไหม ทับเลยพวกเรา ทับเลย
โห เด็กโหแพมเพิร์สเด็ก
<laughs> เพราะว่าหนูไทยก็เพิ่งตื่นเหมือนกันค่ะ หนูไทยตื่นสาย
เพิ่งรีวิวอันนี้ไป
ค่ะ พ่อตื่นยังไปดูดิพ่อตื่นยัง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
ตื่นแล้วเหรอ
นี่อย่าตื่น
แตงกวาจุ๊บพ่อดิ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการอิหยังวะงึดเด้ช่อง Pentor and 3Tang วันนี้แม่บีก็จะมาทำคลิปตามใจสามแสบ1วันนะคะ ไปดูกันเล
วันนี้เรามาพบกับรายการ
ย
Thailand Got Talent ผมผู้ดำเนินรายการนะครับณัฐวุฒิ สกิตติ่งแล้วก็คุณช้างนะครับ
พิธีกรคู่คุณช้าง
พิธีกรคู่ครับคุณช้างครับ
แต่งไทย
คุณเป็นผู้เข้าประกวดไม่ใช่เหรอครับคุณมาอยู่นี่ได้ไง
ต่อไปพบกับ
เราพบกับผู้เข้าประกวดคนแรกได้เลยคือ
ฉายา
ฉายาเด็กขี้แอระดับโลก
ว้าวว้าวว้าวว้า
หมายเลขหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
ว
หนูชื่อพาริพรอินมา ชื่อเล่นชื่อน้องแตงกวาค่ะ วันนี้หนูจะมาแสดงความสามารถยืดขาไปแตะหัวได้แล้วเต้นค่ะ
ค่ะเชิญรับชมเลยค่ะ เก็บไม้พิธีกรเก็บไม้ค่ะ
โชว์เลย
เชิญเลยเชิญเลย ว้าว ว้าวผู้เข้าแข่งขันแตงกวาหมายเลขหนึ่งว้าวมีอะไรอีกคะความสามารถพิเศษไหนลองยืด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 อีกทีสิคะเมื่อกี้ อุ้ยสองขาไหมสองขาสองขาไหมว้าว
ตัวอ่อนมากเลย
ว้าวตัวอ่อนมากเลย ต่อไปความสามารถร้องเพลงใช่ไหมหรือเต้นเต้นหรือร้องเพลง
เต้น
เต้น
เต้นใช่ไหมโอเคพ่อโทรศัพท์เปิดเพลงให้น้องหน่อย
แล้วนะครับกับนักแข่งผู้เข้าแข่งขันคนแรกนะครับน้องแตงกวา เป็นไงครับพี่ช้างผู้แข่งขันคนแรกเก่งไหม เก่งมากเลย
พิธีกรคู่นะคะคุณช้าง
ใช่แล้ว คุณช้างวันนี้ไม่ค่อยพูดเลยนะ เราพบกับผู้เข้าแข่งขันคนที่สองเลยดีกว่าชื่อน้องแตงไทยฉายาหนูน้อยจอมป่วนไปรับชมได้เลย
มารับชมได้เลยข้างเนาะ มันหลบมาเลย เอ๊ะ เจอแล้วล่ะคะเอาอีกเพลงให้น้องหน่อยลูก พ่อเอาสายไมค์ออกให้น้องหน่อยเดี๋ยวมันพัน
ไม่ใช่ผมนี้งั้น
อ่ะก็เลย
ความสามารถพิเศษของน้องแตงไทยก็คือร้องไห้แล้วก็เต้นตามพี่กระบองเพชรนะคะ
我要赚钱钱，我要暴富富，我要变美变瘦变酷酷，我要钱多多，我要买车车，我要带我大表姐妹去找哥哥，有点小坏坏，有点小帅帅，有点性感我们肚子还可爱爱。我要努力力，我要洋气气，我要和你谈个恋爱，好吗弟弟？我要赚钱钱，我要暴富富，我要变美变瘦变酷酷，我要钱多多，我要买车车，我要带我大表姐妹去找哥哥，有点小坏坏，有点小帅帅，有点性感我们肚子还可爱爱。我要努力力，我要洋气气，我要和你谈个恋爱，好吗弟弟？
เย้ ทุกคนตบมือให้ความสามารถน้องแตงไทยหน่อยตบมือตบมือตบมือ ฮ่า ฮ่า
แม่หาดูนี่
แล้วนะครับ กับผู้แข่งขันคนที่สอง
น้องแตงไทย
เป็นไงครับพี่ช้างเขาเก่งไหมคนที่สอง สุดยอดเลยคนที่สองนี่เก่งเกินเลย แต่เรายังเพิ่งดัดด่วนตัดสินใจนะครับเพราะมันยังมีผู้แข่งขันคนที่สามอยู่
ตลกว่ะ
ชื่อ น้องเป็นต่อเขาว่าหนุ่มคนนี้มาแรง มาแรงมากๆไปชมได้เลยผู้แข่งขันคนที่สามเป็นต่อ
ดีครับ ผมชื่อนันทวัฒน์ชัยรัตน์ครับ ชื่อเล่นเป็นต่อครับ วันนี้ผมจะมาโชว์แสดงตลกและก็ม้วนตัวครับ
แตงกวาแตงไทยมานั่งดูตลก จัดไปจัดไปจัดไป
ลิงอ่ะลิงอ่ะ ไอ้ยาวเฮ้ยไอ้จ่อย ตบมือด้วยค่ะตบมือค่ะท่านผู้ชม ต่อไปท่าที่สองอะไรคะ อ่ะโชว์ร้องเพลงหน่อยไหมโชว์ร้องเพลงหน่อยไหมโชว์ร้องเพลงหน่อยไหมอ่ะโชว์ร้องเพลงอ่ะประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติ เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยแต่ล้วนมา
นี่เด็กร้องเลยอยู่นี่
เป็นต่อร้องเพลงชาติไม่จบไม่ได้ไปโรงเรียนนาน
ต่อไป
กับหนึ่ง
กับสอง กับสาม
ท่านผู้ชมอย่าหลับอย่าหลับตบมือ ตบมือ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมมาสัมพุทโธภะคะวา ภะคะวันตังอภิวาเท มิสวาคาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามาสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามา มิสาธุ มีโชว์อีกไหมครับ หรือจบแล้วครับ มีโชว์อีกไหมครับ มีโชว์อีกไหมหรือจบแล้ว ทุกคนตบมือให้คุณ Pentor ด้วย
เอาหนึ่ง ขอเชิญผู้แข่งขันทั้งสามคนขึ้นมาเลยครับ รอฟังผลประกาศว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศได้เงินรับเงินรางวัล 18 ล้านบาท
เย้ แตงไทยขึ้นไป
ใครอันดับหนึ่งได้วางไว้ตรงนี้
ไปดูว่าใครจะได้อันดับหนึ่งอันดับสองขึ้นไปค่ะแตงไทย
อันนี้
ประกาศผลรางวัลนะคะ วันนี้คนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศได้แก่
ทัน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 
เสมอทั้งสามคนเลย
ปรบมือ
เดี๋ยวแม่เอารางวัลให้นะคะรางวัลค่ะเดี๋ยวแม่หารางวัลก่อนนะคะ ต่อไปถอดออกมารางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
แบ่งกันใช้
รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง
จีคอหน่อยอะ
มาตบมือ ตบมือเย่เย่
พอ
พอ ต่อไป รางวัลชนะเลิศไอเป็ดไม่ใช่ ต่อไปรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งแตงไทยตบมืออันดับหนึ่งเหมือนกันทุกคนโอเคเวที Thailand Got Talent ก็ต้องขอไปก่อนลาไปกับการเต้นโชว์ไปเลยไปไป ไปอยากทำอะไรคะเมื่อกี้ ได้ประกวดแล้วอยากประกวดได้ประกวดแล้วได้ประกวดแล้วต่อไปอยากทำอะไรคะ
แต่งหน้า
แต่งหน้าใครคะ
แต่งหน้าพ่อจ๋า
น้องไทย มาโอเคเริ่มจากรองพื้น นี่รองพื้น
เดี๋ยวแม่บีบให้
มันเอาไว้สำหรับทาสิวใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ลูกรองพื้นก็ต้องไว้ทาหน้าสิลูก ไว้ทาหน้าให้มันเรียบเนียน
หน้าพ่อขาวขึ้นแน่
อ่ะแตงกวามา เอามือมาไม่ต้องเยอะเปลืองของแม่ อ่ะแค่นี้อ่ะไปป้ายให้ทั่วหน้าพ่อเลยนะคะ อ่ะ ป้ายให้ทั่วหน้า ให้ทั่วหน้าเลย นี่หยิบมาทาตรงนี้ด้วย
ขาวเหมือนคนขาวเลย
เออ อ่ะลูบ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 ให้มันเนียนไปทั่วหน้า เห็นไหมมันขาวขึ้นแล้ว น้องกวาปาดตรงนี้มาทาตรงนี้ด้วยสิ เออ
โอ้ตรงนี้
ทำอะไรอะลูก
เอาไว้
อ่ะเสร็จยัง แม่ไม่ค่อยได้แต่งหน้าอยู่แต่บ้าน ไม่ออกไปไหนขี้เกียจแต่ง เวลาออกไปงานไปเที่ยวอะไรค่อยแต่งแต่มันไม่ได้ไปไหนแล้วนะตอนเนี้ยอ่ะ
ขาวสามมิติเลย
นี่แตงกวาเอานี้ นี่ทำงี้
ให้กัน
อ่ะเกลี่ยให้ทั่ว ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้
ถ้าเอาฟังไหน
ฝั่งนี้
อ๋อที่เคยเห็นอยู่ในเคสลับ
เป็ดดูไอ้ไทยไอ้ลงนั่งล่างไอ้ไทยจะได้นี่ด้วยไอ้ไทยจะได้แต่งด้วยดูดิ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  เอออ่ะ
อ่ะใครอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
แต่งหน้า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 โหเนียนมากขาวมากพ่อจะได้ขาว
เออ เละเละ เละ อ่ะพี่ต่อไปช่วยน้องเกลี่ยอ่ะอันนี้อ่ะไปช่วยน้องเกลี่ยให้ทั่วหน้าเลยนะทั่วหน้ายัง เออทั่วหน้ายัง สวยยังคะ
อันนี้ขนมันดูนุ่มนะ
เออ เอออ่ะปัดปัด อ่ะ
เออ
อ่ะพอปัดเสร็จแล้วอ่ะทาไปปัดแป้งอ่ะ พ่อเปิดแป้งให้ลูกหน่อย
แม่จ๋านี่
อันนี้เก็บ
มีที่ปัดอยู่แล้ว
อ่ะปัด อ่ะเอาอะไรคะลูกหนูอย่าไปปัดแก้มตัวเองนะคะแตงไทยเดี๋ยวผื่นขึ้น อ่ะพ่อแกะให้ เออน้องไทยอย่าเล่นค่ะพอค่ะ
เห็นแม่แกะ
แกะได้ไหมคะ อ่ะเอาปัดปัดแล้วก็ปัดแก้มอันนี้ไม่ต้องใช้อ่ะเอาอันนี้อ่ะพี่ต่ออ่ะพี่ต่อปัดให้พ่อเออแตงกวาถืออ่ะปัด อ่ะปัดเออเออ เอออ่ะลงรองพื้นแล้วก็ปาดแป้ง
เดี๋ยวพี่ทำให้
เอออ่ะ
มี
อย่าทาน้องนะแตงกวาอ่ะปัดพ่อปัดพ่อปัดพ่อ อันนี้แตงไทยอ่ะนี่
โอ้ย
แตงกวาไปแย่งน้องไงลูกเมื่อกี้ อ่ะพี่ต่อช่วยกันปัดเลย สวยค่ะสวย สวยค่ะ
หนูไม่เคยแต่งหน้า
ค่ะสวยทารองพื้นแล้วก็ทาแป้งนะคะ
อย่าง
ค่ะอ่ะลูกอ่ะ
ขาว
กลายเป็นของเล่นลูกไปแล้ว
อืมใช่
เออ <laughs> สวย
ถ้าขาวไม่เท่ากันเดี๋ยวมันก็จะอะไรอะเดี๋ยวมันก็จะ
สีมือ
ไม่ยอม
ไม่ได้ด้วย
ใครเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้
ไอ้ไทย
ใครเป็นคนคิด
ไม่น่า
พ่อเป็นคนคิดแล้วยังไงทีเนี้ย
ชอบสิ่งที่เองบอกไว้
<laughs> แล้ว ลูกก็แบบว่าชอบเลยไงทีเนี้ยไอ้แตงกวาแบบชอบเลยอ่ะเองเสนอให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ เขาเรียกว่าอะไรนะเอากล้วยเข้าปากแบบว่า
ชี้โพงให้กระรอก
เองชี้โพงให้กระรอกชัดๆอ่ะ โอเคพอแล้วแป้งพอแล้วเปลืองแตงไทยพอ
ทาตา
อ่ะต่อไปทาอะไรคะต่อไปทาอะไรคะทาตาเอาสีไหนดีคะ
หนูขอ
มีหลายสีเลยเอาไหน
กากเพชร
ไหนเอาไหน
เอาอันนี้กากเพชร
อ่ะป่าให้พ่อเปิดให้อ่ะพ่ออ่ะ
แดงตาอยู่ไหนอะคะ
อ่ะ อันนี้อ่ะเลือกเอาจะเอาไหนแต่งเลยแม่ไม่ยุ่งเกี่ยวนะแต่งกันเองเลยนะ แม่ถ่ายให้อย่างเดียวนะ อ่ะทาตาพ่ออ่ะแม่ถือให้อ่ะแตงกวาทาตาพ่อ
เยอะ
เอ้ยแตงไทย
อันนี้ใช่ไหมคะ
แตงไทยอย่าไปทาหน้าตัวเองนะลูกเดี๋ยวผื่นขึ้น อ่ะ ทาเลยค่ะน้องกวา
นั่นไงมานี่อย่าไปถูหน้าตัวเอง
โอ้ของกวา
ไม่เอาไปถูหน้านะลูก
นั่นกากเพชรเต็มเลย
พี่ต่ออย่าทำอย่างนั้น มันต้องถูตาลูก อ่ะแต่งตา
เหมือนตาพ่อมีออร่าขึ้นมา
มีออร่า
แต่งด้วย แต่ว่าคิ้วตรงนี้พอเข้ม
อ่ะแต่งตาเสร็จยังคะเอามือลูบก็ได้แตงกวาเอามือลูบสีแล้วก็ไปลูบตาพ่อนิ้วนี่นิ้วเอานิ้วลูบสี นิ้วลูบสี
เลือกอันนี้
อ่ะสมใจอยากเข้ามือ
โอ้โหสีเข้มขึ้น
แต่งเฉพาะตานะลูก สวย สวยมากค่ะอ่ะ อีกข้างหนึ่งตาอีกข้างหนึ่งอย่าเอาสีไปผสมกันเหมือนพี่ต่อเมื่อกี้นะลูกพี่ต่อเมื่อกี้หนูเอาคู่กันแบบปาดอย่างนี้เลยแล้วสีมันไปผสมกัน เดี๋ยวของแม่มันเละเดี๋ยวของแม่มันพังนะนี่พี่ต่อมาดูถ้าพี่ต่อจะจิ้มสีนี้ก็สีนี้สีนี้ก็สีนี้แต่ไม่เอาปาดไปหมดทุกสีไม่เอานะ
ทำไม
เว้ย
เสร็จแล้ว
อ่ะตาเสร็จแล้วอ่ะต่อไปคิ้วไม่ต้องเขียนคิ้วพ่อเข้มอยู่แล้วอ่ะต่อไปทาแก้มทาแก้ม
แก้ม
อ่ะพ่อแกะ อ่ะ
อ๋ออันนี้มันต้องใช้แป้งแบนๆ
อุ้ยมันเละ
โอ้ก็ไอไทยอะดิไอกวากับไอไทยอะมันมาเล่นตรงกระจกค่ะ
ขอหน่อย
แล้วมันก็ทำหล่นแตกไง
พี่ได้แล้ว
หล่นแตกหมดอะเครื่องสำอางค่ะอ่ะปัดแก้มพ่อ
แก้ม
ปัดแก้มปัดแก้มปัดปัดแก้ม
ที่ใส่
ปัดเฉพาะแก้ม
เป็นต่อจะทาวงกลมแบบนี้ให้มันเหมือนลิง
ลิง
แล้วตรงนี้ไปต่อก็จะขีดสามขีด
อ่ะปัดแก้มระวังโดนน้องนะลูก อ่ะปัดแก้มปัดแก้มปัดแก้ม
ลิง
อ่ะปัดแก้ม อ่ะปัดแก้มเสร็จแล้วทาลิปสติกค่ะ เอาสีอะไรดีคะลิปสติกเอาสีอะไรดี
สีชมพู
ไม่อยากเห็นสภาพหน้าตัวเองตอนนี้
อ่ะนี่อ่ะ สีไม่เข้มอ่ะ
แต่ต่อเท่ไหม
โอเคพอ
เหมือนลิงเลยครับ ข้าปาก
อ่ะทา อีเป็ดอีดอก อ่ะปะทาปากอ่ะทาปาก
แค่ทาปากก็จะเหมือนลิงแล้วครับ
ทาดีๆเดี๋ยวมันลอกเออสวยสวยไอต่อว่าแค่ทาปากก็จะเหมือนลิงแล้วครับ ทาสวยๆเออแต่งโอ้สวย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 เกลี่ยรองพื้นเกลี่ยแป้งก็ไม่ทั่ว
ต่อไปก็พ่อก็ทำปากบะเลยครับ
ความสุขของลูกนะพ่อ ก็พ่อเป็นคนเสนอเองอะ แม่ไม่ได้คิดนะอันเนี้ย
เหมือนคิดผิดเลย
พ่อรู้แล้วเด็กๆเรามาแต่งหน้ากันไหมไอ้กวานี่ ชอบเลยอะชี้ผมให้กระลอกแล้วยังไงทีเนี้ยมาเล่นเครื่องสำอางไหมอ่ะเสร็จยังทีเนี้ยลูก เสร็จยัง อ่ะเสร็จแล้วโอเคเสร็จแล้วค่ะอีดอกเพื่อนจ๋า
อยากเห็นขอเห็นหน่อย
ไปส่องกระจกส่องกระจก
โอ้โหอะไรเต็มเลยเนี่ย
อ่ะส่องกระจก ดิงดิงดิง สวยสวยไหมคะ สวยไหนหันมาสิคะสวยไหมคะ
แค่ใส่วิกแล้วใส่กระโปรงแค่นี้ก็เหมือนผู้หญิงแล้วค่ะ
ไอ้กวางบอกว่าแค่ใส่วิกแล้วก็ใส่กระโปรงแค่นี้ก็เหมือนผู้หญิงแล้วค่ะ
สนุกไหม
สนุกไหมคะ
หนึ่ง
เป็นไงสมใจอยากยัง
อยาก
โอเค แตงไทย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 มาดูหน้าพ่อแตงไทยดูหน้าพ่อสิ ไอ้ไทยยังไม่จบไอ้ไทยยังไม่จบยังไม่จบ โอเคไปกอดพ่อก่อนเร็วไปกอดพ่อก่อนไม่เอาเดี๋ยวผื่นขึ้นอ่ะกอดกันอ่ะกอดกันเร็วกอดกันเย่ เย่บ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายอย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะบ๊ายบายมาพบกันใหม่กับช่องเป็นตาเอ็นสอง
เก่งมากรายการอีหยังวะงึดเด
ไหนไหนเลยดูล้างหน้าดิ นี่ ต้องใช้อันนี้พ่อ เนี่ยใช้ไอ้น้ำยาล้างแบบเครื่องสำอาง
โอเค
ใช้น้ำเปล่าล้างอย่างเดียวไม่ออกต้องใช้น้ำยาล้างเครื่องสำอาง
เกมดีฝ่า I got it for game on.
วันนี้พบกับไม่มี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องเป็นตาเอ็นสองแต่
ใจสามแสบ1 วันอยากเล่นอะไรก็เล่นอ่ะอยากเล่นอะไรคะวันนี้ ไทยหัวเราะรายการอะไรนะ
กับรายการอีหยังวะเงินเด
ไอ้แตงไทยเป็นไอ้แตงไทย ดูปาก <laughs> ไอ้